ผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทองประจำปีการศึกษา 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกสูง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดสระแก้ว กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่เลขที่ 223 หมู่ที่ 8 ตำบลโคกสูง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว บริหารงานโดยนายสุภชัยแย้มศรีครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกสูงมีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 9 คน ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ ดังนี้ มาตรการด้านการป้องกัน ดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาวมีห้องเรียนทั้งหมด 4 ห้อง ผลการดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่นจำนวน 4 ห้องคิดเป็นร้อยละ 100 จัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรให้แก่ห้องเรียนสีขาวดีเด่นประจำทุกเดือนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 และภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 8 ครั้ง มีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. การกำหนดนโยบาย สถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา 2. การบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 3. การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 4. การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร 5. การมีส่วนร่วมของนักศึกษาในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 6. การดูแลช่วยเหลือนักศึกษาไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7. การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติดการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการพนันการทะเลาะวิวาทจำนวน 8 กิจกรรม โครงการดังนี้ กิจกรรมตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดนักศึกษาสกรระดับอำเภอโคกสูง โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One สกรระดับอำเภอโคกสูง กิจกรรมเดินรณรงค์แสดงพลังต่อต้านยาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาและทำความสะอาดสถานศึกษาหน่วยงานราชการในพื้นที่อำเภอโคกสูง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขให้กับนักศึกษาสกรระดับอำเภอโคกสูง โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนำพาชีวิตปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการอาสายุวกาชาดสกรระดับอำเภอโคกสูง โครงการรู้ทันพิษภัยบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้ มาตรฐานด้านการค้นหา มีข้อมูลนักศึกษารายบุคคลทุกคนในภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 มีการคัดกรองนักศึกษาจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้าในภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 มีการรายงานการสำรวจการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในสถานศึกษาให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบทั้งภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 มาตรการด้านการรักษา มีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. กำหนดนโยบายของสถานศึกษา 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา 3. กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษา 4. มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ 5. รายงานผลการดำเนินงาน สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ 3. กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ 4. บันทึกให้คำปรึกษา 5. รายงานผลการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์สกร.ระดับอำเภอโคกสูง มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องปัญหายาเสพติดการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการพนันการทะเลาะวิวาท มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. มีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ โดยได้ดำเนินการติดตั้งตู้เสมารักษ์ณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกสูงจำนวน 1 แห่ง และสกร.ระดับตำบลจำนวน 4 แห่ง รวมทั้งสิ้น 5 แห่งได้ดำเนินการเพิ่มช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ โดยใช้ QR Code สแกนด้วยมือถือเพื่อสะดวกในการร้องทุกข์ร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดและอบายมุขได้ตลอด 24 ชั่วโมง 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์และคณะกรรมการบำบัดรักษาแก้ปัญหายาเสพติดบุหรี่และแอลกอฮอล์สกร.ระดับอำเภอโคกสูง 3. มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานตามขั้นตอนของ PDCA 4. บันทึกการรับเรื่องปัญหายาเสพติดการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการพนันการทะเลาะวิวาท 5. รายงานผลการดำเนินงานแก้ปัญหาเรื่องปัญหายาเสพติดการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการพนันการทะเลาะวิวาท สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติดการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการพนันการทะเลาะวิวาท มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. ได้ดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุม To be Number One ปีการศึกษา 2567 2. รับสมัครนักศึกษาเข้าชมรม ชุมนุม To be Number One ปีการศึกษา 2567 3. ดำเนินการจัดกิจกรรมได้แก่โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขให้กับนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอโคกสูงและกิจกรรมรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดของสถานศึกษาโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนำพาชีวิตปลอดยาเสพติดและอบายมุขให้กับนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอโคกสูงโครงการระนอนงอป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One สกร.ระดับอำเภอโคกสูงโครงการลูกเสือจิตอาสาสกร.ระดับอำเภอโคกสูง โครงการรู้ทันพิษภัยบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้า และรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดสกร.ระดับอำเภอโคกสูง 4. บันทึกการจัดกิจกรรมโครงการ 5. สรุปการจัดกิจกรรมโครงการ มาตรการด้านการบริหารจัดการ มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. กำหนดนโยบาย 2. กำหนดยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ แผนงานโครงการ 3. กำหนดมาตรการ การลงโทษ สร้างขวัญกำลังใจ 4. คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3 ระดับ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน คณะทำงานห้องเรียนสีขาว มีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดกิจกรรมหลัก ดังนี้ 1. มีห้องปฏิบัติงาน 2. แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ 3. มีขั้นตอนการดำเนินงาน 4. บันทึกการใช้ห้องกิจกรรม มีการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่ายตาม MOU ที่ร่วมลงนาม ดังนี้ ที่ว่าการอำเภอโคกสูง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอโคกสูง สถานีตำรวจภูธรโคกสูง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออรัญประเทศ เทศบาลตำบล โคกสูง องค์การบริหารส่วนตำบลหนองม่วง ผู้นำชุมชน มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU ดังนี้ ที่ว่าการอำเภอโคกสูง ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอโคกสูง ณ ห้องประชุมชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอโคกสูง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอโคกสูง ร่วมต้อนรับคณะกรรมการประกวดผลการดำเนินงานอำเภอ To be Number One ระดับประเทศรอบลงพื้นที่ประจำปี 2567 รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 2 ระดับประเทศ สถานีตำรวจภูธรโคกสูง ร่วมโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในชุมชนแพร่ระบาดยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลพุทธศักราช 2567 และลงนามในบันทึกข้อตกลง MOU ผู้นำชุมชน ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการผู้บริโภคอำเภอโคกสูงรู้เท่าทันป้องกันภัยออนไลน์ มีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม 2. กำหนดปฏิทินการกำกับติดตามประเมินผล 3. บันทึกการกำกับติดตามและประเมินผล 4. รายงานผลการดำเนินงาน กิจกรรมห้องเรียนสีขาว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกสูงได้ดำเนินการห้องเรียนสีขาวจัดทำแผนผังห้องเรียนสีขาวทุกห้อง แกนนำ4ฝ่ายและคติพจน์ได้ดำเนินการบันทึกการปฏิบัติงานห้องเรียนสีขาวแกนนำ4ฝ่ายภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ทั้ง 4 ห้องเรียน ได้ดำเนินงานจัดทำโครงงานจำนวน 4 ห้องเรียน 1. โครงงานเรื่องสกร.ระดับตำบลโคกสูง ห่างไกลจากยาเสพติด 2. โครงงานเรื่องนักเรียนแจ่มใสห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข 3. โครงงานเรื่องชีวิตจะสดใสเพราะไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติด 4. โครงงานเรื่องห้องเรียนปลอดบุหรี่แอลกอฮอล์และอบายมุขโดยใช้กิจกรรมสร้างสรรค์ตามความสนใจ รางวัลผลงานดีเด่นด้านบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าแอลกอฮอล์ยาเสพติดและอบายมุข รางวัลห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่นโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รางวัลนักศึกษาที่ปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกสูงได้รับรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข นายสุภชัยแย้มศรีได้รับรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข นายรังสิมันต์กันพวงได้รับรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข พัฒนาสถานศึกษาสีขาวโดยใช้รูปแบบโคกสูง โมเดล โคกสูงโมเดลเป็นแนวทางพัฒนาสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยอาศัยความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายผ่านกระบวนการ PDC และกลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่มุ่งเน้นการป้องกันค้นหารักษาและเฝ้าระวังเพื่อให้นักศึกษาเติบโตอย่างมีคุณธรรมปลอดภัย